And her gold is not in her. She's a diamond, I'm the rough. Wanna lay you.
Win.
I'm the jump master. I want to land on
Hello
โอ้ย
Hello Hello what we go
โอเค โอเค ไอ้เหี้ยระทึกเลยพี่
เจ็ดแม่กี่ตี้วะเนี่ย
โอ้ยเหี้ยโดดแบบ
Time to bind you.
เหี้ยกูมีแต่ปืนพกอะใจกูสู้มาก พี่มันวิ่งมาอีกสองตัว <laughs> เอางั้นเลยเหรอ เห็นนี่มึงดูปืนพกก็บอกเดียวไอ้สัตว์ เอาเรื่องวะล่ะ โอ้ย
Unacceptable.
ทุบกูด้วย
โอ้โห ปืนเฮี้ยมาก
อย่าฆ่ากู โอเคลองตัวใครตัวมันนะด้วยนะ พี่มันวิ่งออกมาแล้วพี่ พี่ตายพี่ตายตายตายแน่กู อื้อหือตอนรับกูด้วยระเบิด
ไปรวมกับเพื่อนให้ได้ไปรวมกับเพื่อนให้ได้
ไม่มีกระสุนเลย มายี่สิบยี่สิบเนี่ย เนี่ยปืนก๊อต
เพื่อนโดนไล่อยู่ตามเพื่อนไปกัน
ลูกซอง
อ้าว
ที่มีปืนที่อะไรที่ดีอยู่นี่ไหมเออ แม่งกูปืนพกทั้งเกมเลยหรือไงล่ะ
I'm out of energy ammo. I'm under fire. Recall us to the totem. Recharging shields. We're already in the next ring.
จะหมด
สวยพี่ดึงเพื่อนให้
That was all that remained of a pitiful squad.
แม่งเอ้ยเรารอดได้ยังไงเดี๋ยวพี่
เรามันตัวจริง
พี่ได้กี่ศพ
หึ
พี่ได้กี่ศพ
Standing by for care package.
สอง
A new kill leader. We have our target.
มันจะสุดมากถ้าเราได้แชมป์แต่คงยากพี่เพื่อนเราจะบวกกันนะ
อยากได้สามสามศูนย์หนึ่ง
พี่ใช้ปืนอะไรอยู่อะ
ช่างแม่ง
น็อก
Enemy down.
ผมซ้ำเลยนะ
อืม
ตายแล้ว
I shattered an enemy's shield. What a pitiful squad.
แหมเฮียนี่รู้อย่างไว
Even killing them was dull.
โอ้ โห เฮ้ยพี่
Kraber here.
อืม
R three oh one here.
เคเบอร์
เป็นของไอเปอร์เธอ
กลับมาแล้วบีม
เล่นไหมเคเบอร์
no
โอเค เรามันตีบุกไงผมเลยไม่กล้าเล่น
Recharging shields.
จบเกมไหมยัง
ฮัลโหล
ไม่มีสามกระสุนส้มให้หน่อยเหรอวะ มีกระสุนส้มให้หน่อยไหม
ได้ได้ได้ หาตัวฆาตกรแป๊บ
Pinpointed the attackers.
สีแดงเป็นตัวเป็นเป็นตัวร้ายไอ้เหี้ยสีแดงเป็นอี ใช่ไหมบี
กระโดด ไม่พี่กล่องมันลอยไปติดอยู่บนหลังคาพี่
Death box here.
นี่มึงเห็นปะ
อืม อืม
พี่มันวิ่งกระโดดแล้วกล่องก็ตกอยู่บนหลังคา
กล่อง นะ
มันสู้ชีวิตมันเลย
ยิงกับใครอยู่วะ
เออไหมมึงเก็บเอง
มันอยู่ตรงตีนเองอะไอเองอันที่เองดึงอะ
อะไร
เธอไหมอันที่เองดึงอะมันอยู่ใต้ตีนเองไง
<laughs> เราจะวิ่งออกนอกวงกันนะ
แต่ว่า แถมไง
อ๋อมีคน
Frag out.
พี่มันอยู่นอกวงเรากดได้
บีมันเดี๋ยวกูไปแล้วนะ
โอเคเพื่อน
ปิดเลยเนี่ย
แล้วก็นี่ตอน สี่โมงเที่ยงไม่ใช่ตี
มึงเอาเลยเหรอเพื่อน
Shield cracked.
แค่ยืนเฉยๆกูก็ได้คิวแล้วเนี่ย
Wait. I have crafting to do.
เฮ้ยพี่
Target acquired. There.
ลงมาเลย
โอเค
โอ้โหไม่โดน
พี่เข้านะ
ได้ตาม นิวนี่ เจ็บ
เพื่อนเราโดนตีน
ไปช่วย ขอพระ
Opening fire.
ผมอ้อมมาตัวตรงนี้นะพี่
Marked my next location.
น็อก พี่พี่
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่ไม่รู้อีกตัวหนึ่งอะ
Shields are
อยู่ด้วยกันมันอยู่ด้วยกัน
น็อกตัวหนึ่งแล้วอะ
อยู่นี่อยู่นี่
เลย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 ผมขอเวลาสามวิ
ตาย
ตายหมดปะ
เฮ้ยเมื่อกี้มันขึ้นว่า another คือ
มาเชอร์สควอตเหรอ นี่ไงข้างบน
triple take triple take
ก็แตก เดี๋ยวตะโขบเลยไหม เหลือตัวเดียวปะน่ะ เรียบร้อย เอ้ยผมคิดถูกแล้วผมอ้อมมาเอาไอ้แอดที่มันอยู่ตรงเนี้ยพี่
เออพี่ก็เข้ามาพร้อมกันกับเองนี่แหละพี่อยู่ฝั่งนี้
อ๋อตีโอบใช่ไหม
พี่บังกันต่อเออ
เออผมยิงมันน็อกเสร็จปุ๊บผมเกือบตายผมเลยอันตีหนีเลยไม่สนอะไรละ
มีพี่เข้ามาพัดบังกะดอ
เฮ้ยเราได้ที่หนึ่งของตาติดป่ะพี่แถมเรายังรอดจากสมรภูมิตรงนั้นด้วย
ใช่
โคตรเฟี้ยวเฮีย
ฝีมือเรามันต้อง
แชมป์ ต้องต้องสูงอันนี้พีเดเตอร์
เออ โอ้ไม่ไหววะ
I'm rising in the ranks.
แรงอัพกันเลยทีเดียวเชียว
Predicted.
Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, no stand, two hoes, ten toes.